ตอนนี้ใกล้ถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีแล้วนะคะพี่เอ๋พามาเดินซอกเล็กซอกน้อยของฝั่งธนถ้าไม่ได้มากับพี่เอ๋นะไม่มีทางได้มา มาดูเรือพระราชพิธีในพิพิธภัณฑ์นะคะตามมาเลยค่ะ วันนี้เป็นช่วงปีใหม่นะคะเราอยู่ภายในโรงเก็บเรือพระราชพิธีแล้วนะ ในโรงเก็บเรือพระราชพิธีมีเรือสำคัญสำคัญอยู่ครบเลยเดี๋ยวเราจะไปอ่านกันดูว่าครุฑสีแดงนั้นคือใคร
ต่อไปนี้จะเป็นภาพนิ่งแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่มาบอกว่าห้ามถ่ายเป็นวิดีโอก็เพิ่งทราบเหมือนกัน เรือลำนี้เท่มากเลยชื่อว่าเรือกระบี่ปราบเมืองมารเป็นหนุมานหล่อๆ เรือลำนี้ที่เป็นรูปสัตว์สีแดงนั้นคือครุฑค่ะเป็นครุฑยุดนาคกายสีแดงสวมสังวาลทับทรวงลำนี้เป็นเอกลักษณ์สุพรรณหงส์นั่นเอง หัวเรือรูปพญานาคเจ็ดเศียรคืออนันตนาคราช เรือลำนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษไม่ซ้ำใครเพราะว่าหัวเรือนั้นไม่มีรูปสัตว์ตลอดทั้งลำเรือจะแกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจกจึงได้สว่างไสวสีทองขนาดนี้ เอกชัยเหินหาวเป็นเรือเหล่าแสนยากรในกระบวนพยุหยาตราทางชลมาศโขนเรือเขียนลายลดน้ำรูปเหราคาบแก้วเหราคืออะไรคือมังกรแต่มีหัวเป็นงูหรือนาค นี้ก็จะเป็น ข้าวของที่เก็บไว้ในตู้โชว์นะคะ ชิ้นนี้เรียกว่าผ้าหน้าโขน แพนหางนกยูง อาวุธ พายที่ใช้ในกระบวนเรือพระราชพิธี อันนี้เป็นยอดของหัวเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณอันเดิมธงประดับเรือซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้เอาไว้สำหรับจัดแสดงเท่านั้นเพราะว่าเก่ามากโดนลมโดนอะไรจะหลุดเป็นชิ้นๆอันนี้เป็นโมเดลภาพเรือพระราชพิธีต่างๆในแม่น้ำเจ้าพระยา ภาพนี้แสดงถึงฝีพายในตำแหน่งต่างๆในเรือพระราชพิธี แสดงตำแหน่งของพวงแก้วพู่จามรีพวงแก้วนี้จะมีได้เพียงหนึ่งอันเท่านั้นประดับอยู่ที่โขนเรือรูปหงส์ของเรือสุพรรณหงส์เดี๋ยวอีกภาพหนึ่งจะเห็นนะคะ พวงแก้วพู่จามรีที่เห็นนี้เป็นของจริงนะคะใช้ในงานพระราชพิธี เกร็ดข้อมูลพวกนี้ได้มาจากเจ้าหน้าที่ประจำพิพิธภัณฑ์กรุณาเล่าให้ฟัง นารายณ์ทรงสุบรรณ เป็นพระนารายณ์สี่กรค่ะยืนประทับอยู่บนหลังพญาครุฑพระนารายณ์เนี่ยสื่อถึงพระมหากษัตริย์พญาครุฑนี่คือพาหนะของพระมหากษัตริย์ เรือพระราชพิธีเหล่านี้จะถูกแกะสลักและลงรักปิดทองประดับกระจก เวลาเข้าไปดูถ้าแสงธรรมชาติส่องเข้ามาจะเห็นความทองอร่ามสวยมาก วันนี้ถือเป็นวันที่โชคดีของเราเพราะว่าเราได้เข้าชมฟรี รวมทั้งได้รับอนุญาตให้ถ่ายภาพ เนื่องในช่วงปีใหม่ พิพิธภัณฑ์หลายแห่งรวมตัวกันและเปิดให้เข้าชม
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ถ้ามาทางเรือก็ขึ้นตรงท่าน้ำนี้เลย ตรงนี้เป็นท่าน้ำของเขา แหม ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะมาทางท่าน้ำ และนี่คือทางเข้าเป็นโกดังใหญ่ ๆ เลย
ต่อไปนี้จะเป็นผลงานฝีมือของพี่ทัศน์นะคะ ให้เห็นภาพกันชัดๆ สวยทุกรูปเลย เอ๋ไม่ได้บรรยายนะคะว่าเป็นหัวเรือของอะไร เพราะว่าได้เล่าไปแล้วตอนต้น ใครจำได้บ้างเอ่ย รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าชมเรือพระราชพิธี สมบัติของชาติเรา ถ่ายรูปและวิดีโอเก็บไว้เป็นสมบัติของเรา